สวัสดีครับ และขอต้อนรับอีกครั้งสู่ LaoKornNorn ค่ำคืนนี้ แสงไฟจากหน้าต่างของคุณอาจสว่างพอที่จะทำให้รู้สึกอบอุ่นใจ แต่เคยไหมครับ ที่แม้จะอยู่ในที่ที่คุ้นเคยดีแค่ไหน แต่กลับมีความรู้สึกบางอย่าง บางอย่างที่มองไม่เห็น ค่อยๆคืบคลานเข้ามาในความเงียบสงัด มหาวิทยาลัย สถานที่แห่งความรู้ ความฝัน และอนาคตของคนหนุ่มสาว ในตอนกลางวันที่แห่งนี้เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เสียงหัวเราะ การพูดคุย และความเร่งรีบของผู้คน แต่เมื่อตะวันลับขอบฟ้า เมื่อนักศึกษาส่วนใหญ่แยกย้ายกลับบ้าน เหลือเพียงผู้ที่พักอาศัยอยู่ในหอพัก บรรยากาศของสถานศึกษาที่กว้างใหญ่ก็เริ่มเปลี่ยนไป ความโอ่อ่าของตึกคณะ ความร่มรื่นของทิวไม้ กลับกลายเป็นเงามืดทะมึนที่น่าเกรงขาม ความเงียบเข้าปกคลุมแทนที่เสียงจอแจ และในความเงียบสงัดนั้นเอง ที่เรื่องเล่าบางอย่างจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา คืนนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางไปยังจังหวัดนครปฐม จังหวัดที่หลายคนรู้จักในฐานะเมืองแห่งเจดีย์องค์ใหญ่ แต่สำหรับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ณที่นั่น จังหวัดนี้ยังเป็นที่ตั้งของตำนานบทหนึ่งที่ถูกเล่าขานกันมารุ่นสู่รุ่น เป็นเรื่องราวของ เสียงปริศนาที่มักจะดังขึ้นในยามวิกาล เสียงที่ไม่ควรจะมีอยู่ เสียงที่บอกเล่าถึงอดีตอันเจ็บปวดของผืนดินแห่งนั้น เสียงของการลากโซ่ตรวน มหาวิทยาลัยที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียง และมีประวัติศาสตร์ยาวนานแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่บนพื้นที่กว้างขวาง ดูเผินๆก็เหมือนกับมหาวิทยาลัยทั่วไป ตึกเรียนที่ทันสมัย สลับกับอาคารเก่าแก่ที่บอกเล่ากาลเวลา แต่มีอยู่โซนหนึ่ง ที่บรรยากาศแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง นั่นคือบริเวณหอพักนักศึกษาหญิง หอพักหญิงที่นี่มีอยู่หลายอาคาร แต่มีตึกหนึ่งที่มักจะถูกพูดถึงเป็นพิเศษ อาจจะด้วยความเก่าของตัวอาคาร หรืออาจจะเป็นเพราะโครงสร้างทางเดินที่ยาว และดูเวิ้งว้างในยามค่ำคืน ไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ส่วนไหนของตึกนี้ในตอนกลางคืน คุณจะรู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่มากกว่าปกติ รู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องมาจากมุมมืดของทางเดิน ตำนานที่เล่าต่อกันมา ซึ่งยากจะพิสูจน์ได้ว่าจริงเท็จแค่ไหนกล่าวไว้ว่า พื้นที่บริเวณที่สร้างหอพักหญิงแห่งนี้ ในอดีตอันไกลโพ้น สมัยที่โลกยังคุกรุ่นด้วยไฟสงครามครั้งใหญ่ เคยเป็นพื้นที่ของโรงพยาบาลสนามมาก่อน ลองจินตนาการตามนะครับ โรงพยาบาลสนามในภาวะสงคราม สถานที่ที่เต็มไปด้วยเสียงร้องครวญคราง ความเจ็บปวด ความสิ้นหวังและการจากลา เป็นจุดสุดท้ายในชีวิตของทหารหางมากมาย ทั้งทหารไทยและทหารเชลยศึกจากฝ่ายตรงข้าม ร่างกายที่บาดเจ็บสาหัสถูกนำมารวมกันไว้ที่นี่ บางคนได้รับการรักษา แต่หลายคนก็สิ้นลมหายใจลงบนผืนดินผืนนี้ เรื่องเล่าระบุว่าในบรรดาผู้ที่ถูกนำมารักษา มีเชลยศึกจำนวนไม่น้อยที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยโซ่ตรวน อาจจะเป็นเพื่อป้องกันการหลบหนี หรือด้วยเหตุผลใดๆก็ตามแต่ ภาพของชายฉกรรจ์ร่างกายกำยำ ที่บัดนี้เหลือเพียงร่างอันบอบช้ำ ถูกล่ามไว้กับเตียงพยาบาลชั่วคราว คงเป็นภาพที่น่าหดหู่และทรมานใจอย่างยิ่ง วันเวลาผ่านไป สงครามสิ้นสุดลง โรงพยาบาลสนามถูกรื้อถอน ทุกอย่างควรจะจบสิ้นและถูกลืมเลือนไปกับกาลเวลา พื้นดินถูกปรับเปลี่ยน พัฒนาจนกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของสถานศึกษาอันทรงเกียรติ แต่ดูเหมือนว่า พลังงานแห่งความทุกข์ทรมานบางอย่าง ยังคงฝังลึกและไม่เคยจางหายไปไหน มันเฝ้ารอ รอคอยเวลาที่ความมืดและความเงียบมาเยือน เพื่อที่จะปรากฏตัวออกมาในรูปแบบของเสียง เสียงที่ว่านี้ไม่ใช่เสียงลมพัด ไม่ใช่เสียงท่อเก่าในอาคาร หรือเสียงที่พอจะหาเหตุผลมาอธิบายได้ แต่มันเป็นเสียงที่ชัดเจน ชัดเจนจนน่าขนลุก แกรก แกรก เสียงของโลหะหนักที่กำลังถูกลากครูดไปกับพื้นปูน มันเป็นเสียงที่ดังมาจากสุดทางเดินที่มืดมิด ค่อยๆ เคลื่อนที่ช้าๆ สม่ำเสมอ ราวกับมีใครสักคนกำลังเดิน โดยมีโซ่ตรวนพันธนาการอยู่ที่ข้อเท้า นักศึกษาที่อาศัยอยู่ในหอแห่งนี้ ต่างรู้ดีถึงกฎที่ไม่ได้เขียนไว้ นั่นคือ หากได้ยินเสียงนี้ในยามดึก อย่าคิดที่จะเปิดประตูออกไปดูเป็นอันขาด
เรื่องเล่าจะคงเป็นเพียงเรื่องเล่า หากไม่มีผู้ที่ได้สัมผัสกับมันโดยตรง ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา มีนักศึกษาหญิงจำนวนนับไม่ถ้วนที่เคยอาศัยอยู่ในหอพักแห่งนี้ และนี่คือส่วนหนึ่งของประสบการณ์ที่ถูกนำมาบอกเล่าต่อกัน จากรุ่นสู่รุ่น เรื่องแรกเป็นเรื่องของมิ้น นามสมมุติ นักศึกษาปีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใช้ชีวิตในหอพักได้ไม่ถึงเดือน มิ้นเป็นคนสมัยใหม่ ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางหรือสิ่งลี้ลับ เธอคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องที่รุ่นพี่แต่งขึ้นมาเพื่อแกล้งรุ่นน้องเท่านั้น คืนหนึ่งในช่วงใกล้สอบ มิ้นอ่านหนังสืออยู่ในห้องคนเดียวจนดึกดื่น เมดของเธอหลับไปนานแล้ว บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัด มีเพียงเสียงแอร์ที่ดังหึ่งหึ่งและเสียงปากกาที่เธอขีดเขียนบนชีตเรียน เวลาประมาณตีสอง ขณะที่เธอกำลังจดจ่ออยู่กับตำรา หูของเธอก็แว่วเสียงบางอย่าง แกรก มันเป็นเสียงที่เบามาก จนเธอคิดว่าคงหูฝาดไปเองเท่านั้น แต่แล้วเธอก็ได้ยินมันอีกครั้ง แครก แครก คราวนี้มันดังขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย และดูเหมือนจะมาจากทั้งนอกห้อง บริเวณทางเดิน มิ้นขมวดคิ้วด้วยความสงสัย หรือว่าจะเป็นแม่บ้านมาทำความสะอาดตอนดึก แต่ไม่น่าใช่ มันดึกเกินไปแล้ว หรืออาจจะเป็นเพื่อนห้องอื่นลากกระเป๋าเดินทาง ก็อาจจะเป็นไปได้ เธอพยายามไม่สนใจและก้มหน้าอ่านหนังสือต่อ แต่เสียงนั้นกลับดังต่อเนื่อง และค่อยๆดังขึ้น ชัดขึ้น แกรก ครืด แกรก ครืด มันเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ เหมือนคนกำลังเดิน แต่เป็นการเดินที่เชื่องช้าและหนักอึ่ง เสียงโลหะที่เสียดสีกับพื้นปูน มันชัดเจนจนเธอไม่สามารถหลอกตัวเองได้อีกต่อไปว่าหูฝาด ในใจเริ่มรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาทันที เรื่องเล่าของรุ่นพี่ไหลย้อนกลับเข้ามาในหัว เสียงลากโซ่ เสียงนั้นกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ห้องของเธอมากขึ้นทุกย่างก้าว แกรก ครืด มิ้นตัวแข็งทื่อ นั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ ดวงตาเบิกกว้างจ้องเขม็งไปที่ประตูห้อง เธอแทบจะหยุดหายใจ ความคิดที่จะลุกไปส่องตาแมวถูกลบออกจากหัวทันที เพราะสัญชาตญาณบางอย่างกำลังกรีดร้องว่า อย่า แล้วเสียงนั้นก็มาหยุดลงตรงหน้าห้องของเธอพอดี ความเงียบที่ตามมาน่ากลัวกว่าตอนที่มีเสียงซะอีก มินนั่งตัวเกร็ง เหงื่อเม็ดเล็กๆ ผุดขึ้นตามไรผม เธอจ้องประตูห้องไม่วางตา รอคอย ไม่รู้ว่ารออะไร รอให้มีเสียงเคาะประตู หรือว่ารอให้ลูกบิดประตูค่อยๆหมุน เวลาผ่านไปเหมือนชั่วนิรันดร์แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และแล้วเธอก็ได้ยินมันอีกครั้ง แกรก ครืด เสียงนั้นเริ่มดังขึ้นใหม่ แต่คราวนี้มันกำลังเคลื่อนที่ห่างออกไป ค่อยๆเบาลง เบาลง จนในที่สุดก็เลือนหายไปกับความเงียบของราตรี คืนนั้น มิ้นนอนไม่หลับทั้งคืน เธอนั่งอยู่ที่เดิมจนกระทั่งแสงแรกของวันสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เธอไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังมากนัก แต่หลังจากคืนนั้น เธอก็ไม่เคยอยู่คนเดียวในห้องดึกๆอีกเลย และไม่เคยคิดว่าเรื่องเล่าของรุ่นพี่เป็นเพียงเรื่องแต่งอีกต่อไป เรื่องที่สองเป็นประสบการณ์ของกลุ่มนักศึกษาที่คึกคะนองและอยากท้าทายเรื่องผี กลุ่มของฝน นามสมมุติ และเพื่อนอีกสามคน เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สาม พวกเธอได้ยินตำนานนี้มาตั้งแต่ปีหนึ่ง และมักจะเอามาล้อเล่นกันเสมอ คืนหนึ่งในช่วงที่ไม่มีสอบและค่อนข้างว่าง พวกเธอจึงเกิดความคิดที่จะล่าท้าผีขึ้นมา แผนการคือ พวกเธอจะนั่งรออยู่ที่ห้องโถงส่วนกลางของชั้นในเวลาหลังเที่ยงคืน ซึ่งเป็นเวลาที่เสียงมักจะปรากฏตัวตามคำบอกเล่า พร้อมกับเปิดเครื่องอัดเสียงในโทรศัพท์มือถือ หวังจะจับเสียงปริศนานั้นให้ได้ คืนนั้น พวกเธอสี่คนนั่งจับกลุ่มคุยกันด้วยเสียงที่ไม่ดังมากนัก บรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ปนความกลัวนิดๆ เวลาผ่านไป ตีหนึ่ง ตีสอง ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความกล้าเริ่มกลับมาแทนที่ความกลัว บางคนเริ่มบ่นว่าง่วงและอยากกลับห้องแล้ว เห็นไหม ไม่มีอะไรหรอก พวกพี่เขาอำเราเล่น เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มพูดขึ้น แต่ในจังหวะที่ทุกคนกำลังจะแยกย้ายนั่นเอง แกรก เสียงที่ดังมาจากสุดทางเดินด้านขวามือสุดทำให้ทุกคนหยุดชะงักแล้วหันไปมองพร้อมกัน ทางเดินนั้นมืดสนิท มีเพียงแสงไฟสลัวสลัวจากป้ายทางหนีไฟเท่านั้นที่ส่องสว่าง แกรก ครืด เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนและหนักแน่น ทุกคนมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ไม่มีใครพูดอะไรออกมาสักคำ มีเพียงเสียงหัวใจของแต่ละคนที่เต้นระรัวจนแทบจะหลุดออกมานอกอก โทรศัพท์ที่เปิดอัดเสียงไว้ถูกกำแน่นอยู่ในมือของฝน เสียงนั้นค่อยๆลากเข้ามาใกล้ขึ้น ช้าๆ แต่ทุกลากของมันเหมือนกับค้อนที่ทุบลงบนโสตประสาทของพวกเธอ แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้น จู่ๆ เสียงที่ดังมาจากทางขวาก็เงียบไป แต่ในวินาทีถัดมา กลับมีเสียงเดียวกันดังขึ้นจากทางเดินฝั่งซ้าย แกรก ครืด เหมือนกับว่าเจ้าของเสียงได้วาร์ปจากสุดทางเดินฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งในชั่วพริบตา ในวินาทีนั้นไม่มีใครคิดจะท้าทายอีกต่อไป ความกลัวเข้าครอบงำอย่างสมบูรณ์ ทั้งสี่คนกรีดร้องออกมาเบาๆ พร้อมกับวิ่งเข้าห้องพักของตัวเองไปคนละทิศละทาง ล็อกประตูอย่างแน่นหนา ฝนกลับมาที่ห้องด้วยอาการใจสั่น หลังจากตั้งสติได้ เธอลองนำไฟล์เสียงที่อัดไว้มาเปิดฟัง ช่วงแรกมีแต่เสียงพวกเธอคุยกัน แต่พอเลื่อนไปถึงช่วงเวลาเกิดเหตุ เธอก็ต้องขนลุกซู่ ในไฟล์เสียงนั้นนอกจากเสียง แกรก ครืดที่ดังเข้ามาอย่างชัดเจนแล้ว เธอยังได้ยินเสียงแทรกบางอย่างที่พวกเธอไม่ได้ยินในตอนนั้น มันเป็นเสียงลมหายใจที่แหบพร่าและเหนื่อยหอบ เหมือนเสียงของคนที่กำลังจะขาดใจ ซึ่งดังอยู่ในคลิปเสียงตลอดเวลาที่เสียงโซ่นั้นปรากฏตัว
เรื่องเล่าเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของประสบการณ์มากมายที่เกิดขึ้นณหอพักแห่งนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าของเสียงคือใคร เป็นดวงวิญญาณของเชลยศึกที่สิ้นใจอย่างทุกข์ทรมาน หรือเป็นพลังงานตกค้างจากความเจ็บปวดในอดีตที่ยังคงวนเวียนอยู่บนผืนดินแห่งนี้ บางคนเชื่อว่า เขาไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใคร เขาเพียงแค่กำลังเดิน เดินไปในเส้นทางเดิมๆ ที่เขาเคยถูกบังคับให้เดินเมื่อครั้งยังมีชีวิต อาจจะเดินไปรับยา เดินไปเข้าห้องน้ำ หรือเพียงแค่เดินวนไปวนมาในพื้นที่จำกัดที่โซ่ตรวนจะเอื้ออำนวย เป็นการกระทำที่ถูกจดจำไว้ในระดับจิตวิญญาณ และยังคงทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าใดก็ตาม ตำนานเสียงลากโซ่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไปแล้ว มันไม่ใช่แค่เรื่องผีที่เอาไว้เล่าให้กลัวเล่นๆ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องย้ำเตือนถึงประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ใต้ฐานของตึกรามบ้านช่องที่เราอาศัยอยู่ มันสอนให้เรารู้ว่า บางครั้งสถานที่ที่เราคิดว่าคุ้นเคยและปลอดภัยที่สุด อาจจะมีมิติอื่นซ้อนทับอยู่ มิติของกาลเวลาที่ยังไม่เคยหมุนไปข้างหน้าสำหรับบางดวงวิญญาณ ทุกวันนี้แม้หอพักแห่งนั้นจะได้รับการปรับปรุงทาสีใหม่ให้ดูสดใสขึ้น แต่เมื่อใดที่ราตรีมาเยือน เมื่อทางเดินอันทอดยาวกลับสู่ความเงียบและว่างเปล่า ตำนานบทเก่าก็จะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งเสมอ เสียงที่ต้นเรื่องจากความมืดปลายทางเดิน แกรก เสียงที่ค่อยๆ คืบคลานเข้ามา แกรก ครืด เสียงที่ทำให้ผู้ได้ยินต้องข่มตานอนคลุมโปง และภาวนาให้มันผ่านพ้นห้องของตัวเองไปโดยเร็ว มันคือเสียงสะท้อนจากอดีต เสียงแห่งความเจ็บปวด และเป็นเสียงเตือนว่า ต่อให้เรามองไม่เห็น ก็ไม่ได้หมายความว่า เราอยู่ที่นี่ตามลำพัง และคุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์เจอเรื่องราวลึกลับในสถานศึกษาของตัวเองบ้างไหมครับ หรืออยากให้ LaoKornNorn ไปค้นหาตำนานที่ไหนมาเล่าให้ฟังกันอีก คอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคืนนี้ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบ และถ้าชอบเรื่องราวของเรา จะลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคืนต่อไป
ราตรีสวัสดิ์ครับ